จริงๆเนี่ยเกษตรกรเนี่ยก็พอที่จะอยู่ได้โดยเฉพาะพอมีนโยบายประกันรายได้เป็นหลังพิงให้เขาถ้าตราบใดราคาดีเขาก็ happy ตราบใดราคาตกเขาก็มีหลังพิงว่ามีเงินไปจับจ่ายใช้สอยค่าเป็นค่าครองชีพพูดง่ายๆแต่
ค่ะ ค่ะเขาบอกว่าประกันรายได้เนี่ยมันไม่ได้ส่งเสริมการผลิตที่แท้จริงมันแค่ประกันให้เขามีเงินซื้อข้าวกินอย่างเงี้ย
นี่ไงเพราะงั้นอย่างน้อยๆมันเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจดีกว่าไปแจกเงินโดยที่ไม่มีอะไรถามว่าเกษตรกรเวลาได้รับเงินประกันรายได้ไปเขาจับจ่ายใช้สอยไหมเป็นเงินหมุนเวียนไหม กระตุ้นเศรษฐกิจไหม
แต่เขาไม่มีเงินไปใช้หนี้หรือเปล่าคะ
ผมว่านี่เนี่ยก็คืออย่างที่บอกว่าพอมีประกันรายได้แล้วนั่นหมายความว่าต้นเขาไม่มีการขาดทุนแล้วจะขาดทุนได้ยังไงในเมื่อต้นทุน
ค่ะ
6,000 แต่เขาประกันไว้ที่ 10,000 เบ็ดเสร็จยังไงเอา 9,000 ซีว่า 8-9,000 เขาได้แน่
ค่ะ
ถ้าเขาปีนี้ก็ไม่ขาดทุนปีหน้าก็ไม่ขาดทุนปีหน้าก็ไม่ขาดทุนเขาต้องกู้เพิ่มไหม ไม่ต้องกู้เพิ่มโอกาสที่เขาจะปรับแล้วก็ฟื้นตัวมีไหมมีเราจะเห็นว่าเกษตรกรมีทั้งเป็นเกษตรกรพื้นฐานก็คือพูดง่ายๆเกษตรกรพอเพียง คน เกษียณแล้วกลับไปทำไร่ทำนาถามว่าตรงนี้เรารองรับไหมเรารองรับก็คือเกษตรทฤษฎีใหม่
ค่ะ อ่า
ตามทฤษฎีท่านในหลวง30 30 30 10นะครับก็คือมีข้าว30พืชสวนผสม30มีน้ำ30แล้วก็มีอีก 10% เป็นที่อยู่อาศัยอันนี้เขาก็พออยู่พอกินพอได้เกษตรกรอีกกลุ่มหนึ่งก็อาจจะเป็นเกษตรกรที่เป็นผู้ประกอบการจะต้องค้าขายจะต้องส่งจะต้องอะไรต่างๆตรงนี้แหละที่จะต้องพัฒนาเขาวันนี้ที่เราบอกว่าเราไปควบคุมปัจจัยราคาไม่ได้มันเป็นกลไกตลาดแต่วันนี้เรากลับมามองว่าเราจะช่วยลดต้นทุนเขาได้อย่างไรเพิ่มผลผลิตต่อไร่ให้เขาได้อย่างไร
ค่ะ ค่ะ
การเป็นเกษตรแปลงใหญ่
อ่า
ก็เกิดขึ้นตรงที่ว่าหนึ่งเราต้องรวบรวมกัน
ค่ะ ค่ะ
ทำน้อยๆต้นทุนสูง
ค่ะ
ทำกันเยอะๆต้นทุนก็ต่ำลง
อ๋อเกษตรแปลงใหญ่คือมารวมกัน
นี่คือ ถูกต้อง
คนที่ปลูกพืชชนิดเดียวกันในพื้นที่เดียวกันอย่างนี้ล่ะคะมารวมกัน
ครับ มารวมกันสร้างอำนาจการต่อรอง
ค่ะ
สร้างเช่นเม็ดพันธุ์ก็ซื้อถูกลงปุ๋ยซื้อมาเยอะๆก็ถูกลงแทนที่จะซื้อ 2-3 กระสอบซื้อมาเป็นร้อยๆกระสอบมันก็ต้องถูกลงถูกไหมครับ
ค่ะ สหกรณ์เหรอระบบสหกรณ์ไหม
คล้ายๆสหกรณ์แต่ข้อเสียข้อดีข้อเสียมันมีสหกรณ์เนี่ยเนื่องจากเมื่อก่อนเนี่ยมันมีข้าราชการเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะเพราะว่าต้องเป็นผู้บริหารสหกรณ์นู่นนี่นั่นบางทีความเข้าใจหรือเป็นการทุจริตบ้างอะไรบ้างก็เกิดปัญหาแต่แปลงใหญ่มันเป็นการรวมตัวของเกษตรกร
ค่ะ เกษตรกรมารวมตัวกันเองบริหารกันเองอย่างนี้เหรอคะ
ถูกต้อง ถูกต้องเขาเป็นกรรมการเขาเป็นประธานแปลงซึ่งเป็นเกษตรกรเพราะฉะนั้นเขาจะไม่โกงกันเองหรอก
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องตรวจสอบกันเองเจอกันเองคุยกันเองเป็นกรรมการร่วมกันเองเพราะฉะนั้นการทุจริตหรือการโกงก็จะไม่ค่อยเกิดขึ้น
ค่ะ ได้ทำแล้วอย่างคะเกษตรแปลงใหญ่
ทำไปแล้วครับ
ทำที่ไหนบ้างคะ
มีทั้งหมด 8,000 แปลงตอนนี้
อ๋อเกษตรแปลงใหญ่ทำไปแล้ว
นะครับ
8,000 แปลงอ๋อ
8,000 กลุ่มเพราะฉะนั้นมันก็มีกลุ่มก็คือมีเงื่อนไข
ค่ะ 8,000 กลุ่ม ค่ะ
เกษตรกร30กว่ารายหรือพื้นที่ประมาณ500ไร่เนี่ยมารวมตัวกัน
ค่ะ
นะครับทำเป็นเกษตรกรแปลงใหญ่
ค่ะ
แล้วไม่ใช่เฉพาะพืชนะครับทั้งพืชไร่ทั้งเกษตรทั้งแปลงใหญ่ สัตว์ก็ได้ ปศุสัตว์ก็ได้ประมงก็ได้แปลงใหญ่กุ้ง
ปศุสัตว์ก็ได้ อ๋อ ค่ะพืชสวนอะไรงี้ได้หมดเลย
ใบไม้ก็ได้ ทุกได้หมดเลยเป็นแปลงใหญ่ทีนี้พอเป็นแปลงใหญ่ปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เราเห็นก็คือ
อ๋อค่ะ
1 ต้นทุนเขาลด
ค่ะ
นะครับแล้วเราก็ไปส่งเสริมเรื่องผลผลิตต่อไร่เวลาต่อไปนี้คือเรามีนวัตกรรมเรามีเกษตรสมัยใหม่เรามีเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องเรามีโดรนเรามีเครื่องมือเครื่องจักรต่างๆถามว่าเวลาไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
แทนที่เขาจะทำที5ไร่10ไร่เขาทำทีเป็นร้อยๆเป็นพันๆไร่ ต้นทุนเขาก็เซฟลงไปเวลาเขาก็ประหยัดลงนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็คือกลุ่มของเกษตรแปลงใหญ่ที่เราไปส่งเสริม